สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แทรกเตอร์ฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถนะคะรุ่น M นะคะ M เริ่มต้นนะคะมานำเสนอนะคะเป็น MU4902 นะคะรถคันนี้นะคะจดทะเบียนใช้งานปี 2565 นะคะลูกค้าเป็นรถปีใหม่ๆ สวยๆเลยนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมเช่นเคยค่ะลูกค้า เป็นรถปี 65 นะคะ ราคานะคะ ราคาเพียง 635,000 บาทเท่านั้นนะคะ 635,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดาวเพียง 35,000 บาทนะคะ 35,000 บาทนี่เฮ็ดยังไงเนี่ยค่ะ เก็บงานให้ใหม่นะคะ ตรวจเช็คเก็บรายละเอียดให้ใหม่รอบคันนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือรถยังไม่ได้ล้างนะคะ เพิ่งเข้าใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยนะคะสำหรับ MU49 คันนี้นะคะ ใครที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ ราคานี้นะคะคุ้มมากๆนะคะ เป็นรถปี 65 นะคะ ลูกค้า สภาพเดิมๆ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ สีเดิมนะคะ เดิมทุกจุดเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รถ MU49 รุ่นนี้นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รถยังไม่ได้ล้างนะคะ ดอกยางนะคะ 90%เลยนะคะ ดอกยางแน่นหนาบักค่ะค่ะ ตรวจเช็คให้ใหม่นะคะ เก็บงานให้ใหม่นะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆอยู่นะคะบ่ทันได้ล้างบ่ทันได้ย่างค่ะพี่น้องค่ะให้เบิ่งเดิมๆก่อนนะคะเนาะสวยๆนะคะคันนี้นะคะ หมายเลขที่ 175 นะคะ รถเข้าใหม่ๆนะคะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ให้สมดุลกับยางหลังนะคะ สภาพเครื่องยนต์ค่ะ ปกติค่ะสีเดิมเกียร์เดิมทุกจุดเลยนะคะ ใครที่มองหา MU49 ไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ผ่อนงวดเป็นรายปีหรือรายเดือนก็ได้นะคะ มีให้ผ่อนแบบ 4 รูปแบบนะคะรายเดือนราย 6 เดือนรายปีรายปีล่วงหน้าค่ะพี่น้องคะสนใจกระโทรเขามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0981255301 0942640798 0858529515 นะคะ ผู้ใดอยากเบิ้งสินค้าจริงก็เข้ามาเบิ้งที่แทรกเตอร์ฟาร์มจ้ะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ พี่น้องบ่รู้จักเส้นทางก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เนาะค่ะเนาะราคานี่ค่ะเฮาเก็บตรวจเช็คให้เนาะค่ะเนาะพร้อมใช้งานมีรับประกันหลังการขายถึง 1 ปีเต็มนะคะ ลูกค้า อ่ะราคานี้ก็จะได้เป็นใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็เป็นผานหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกผานได้เสียเอาเป็นผานพ่วนผานบุกเบิกโรตารี่เนาะค่ะได้หมดเลยนะคะ เล็บใบมีดก็เหลือเยอะมากๆเลยนะคะ สนใจ MU49 คันนี้ก็อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามกันนะคะ ตอนนี้เหลือ 2 คันนะคะ อีกหนึ่งคันเป็นรถปี 63 นะคะ คันนี้เป็นปี 65 นะคะ ลูกค้าสนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ พิกัดร้านก็อยู่ข้างล่างเลยนะคะ เดิมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ อยู่ที่แทรกเตอร์ฟาร์มเท่านั้นเด้อจ้ะ